อรุณสวัสดิ์ เต้าเต๋อจิง เผยแพร่วันที่ 9 กันยายน 2568 หากรักษาจิตให้ธรรมดาสามัญ ก็จะได้ยาอายุวัฒนะแห่งโลกโลกี ชีวิตในโลกนี้ กายใจกลมเกลียวคือรากฐาน และยาอายุวัฒนะที่ดีที่สุดคือทำจิตให้ธรรมดาสามัญ จะรักษาจิตให้ธรรมดาสามัญได้อย่างไร คำตอบคือ จะต้องรวมเป็นหนึ่งกายกับใจ เพื่อไปหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณ และรักษาพลังให้อ่อนละมุน เพื่อบำรุงพลังชีพ สองสิ่งนี้ จิตวิญญาณคือไส้ตะเกียง พลังชีพคือเชื้อเพลิง เมื่อจิตวิญญาณนิ่ง แสงแห่งใจจะสว่างเอง เมื่อพลังชีพรวบรวม ชีวิตจะลุกโชนอย่างยั่งยืน เมื่อทั้งสองประสานกันได้ดี ก็จะคุ้มครอง “ตะเกียงชีวิต” ให้ส่องแสงยาวนาน 1. เมื่อจิตแน่วแน่ พลังย่อมรวมตัว เต้าเต๋อจิงบทที่ 39 กล่าวว่า เทพเป็นหนึ่งจึงศักดิ์สิทธิ์ เป็นหนึ่งนี้ก็คือเต้า แท้จริงแล้วมนุษย์กับเทพอยู่ในร่างเดียวกัน เทพไม่ได้อยู่ภายนอก แต่เป็นผู้พิทักษ์เต้าที่ซ่อนอยู่ในใจ ส่วนมนุษย์คือผู้ปฏิบัติเต้าที่ภายนอก เมื่อเรานำคุณสมบัติเต้าสื่อเชื่อมสองสิ่งนี้เข้าด้วยกัน พลังเทพจะปรากฏ และชะตาชีวิตจะอยู่ในกำมือของเราเอง นี่แหละคือพลังของรวมเป็นหนึ่งกายกับใจ ไม่แยกกันได้ไหม 2. เมื่อจิตอ่อนโยน พลังชี่ย่อมกลมกลืน บทที่ 28 ของเต้าเต๋อจิงกล่าวว่า เมื่อเป็นสายน้ำของโลก คุณธรรมนิรันดร์จึงคงอยู่ แล้วย้อนสู่สภาวะทารกน้อยที่บริสุทธิ์ ลำธารไหลเอื่อยๆ ไม่เป็นที่สะดุดตา จึงไม่ถูกร่ำลือ แต่สายธารนำพาน้ำไปสู่มหานทียังไม่หยุดยั้ง เพราะรักษาเจตนาแรกเริ่มไว้ไม่เปลี่ยนแปลง นั่นก็เพราะไร้อัตตา จึงสามารถจดจ่ออยู่กับปัจจุบัน ทำสิ่งยิ่งใหญ่ได้ด้วยจิตที่ธรรมดาสามัญ ในทำนองเดียวกัน ทารกนั้นอ่อนนุ่มเพราะไร้อัตตา เมื่อไร้อัตตา จึงไร้การยึดติด เมื่อไร้การยึดติดจึงไม่ขัดแย้ง เมื่อไม่ขัดแย้งจึงอ่อนโยนโดยธรรมชาติ หากเราสามารถเป็นดั่งทารกที่ไร้เดียงสา จิตเทพจะไม่พรากจากกาย น้ำที่ขุ่นจะใสเอง ความคิดไม่ไหลตามความลุ่มหลง ฟ้าดินก็จะสงบได้เอง นี่คือประสิทธิผลของ รวมเป็นหนึ่งกายกับใจไม่แยกกันได้ไหม ที่น่าทึ่งมหัศจรรย์ ชีวิตประเสริฐยิ่ง หากจะแสวงหาความกลมกลืนของกายใจ ต้องเข้าใจกฎเกณฑ์เสียก่อน นั่นคือ เมื่อรวมเป็นหนึ่ง จิตจะถูกหล่อเลี้ยง เมื่ออยู่ในสภาวะของความอ่อนโยน พลังชี่จะถูกบำรุงเลี้ยง เมื่อจิตตั้งมั่นและพลังชี่กลมกลืน ชีวิตจึงมั่นคง ฉะนั้นจึงต้องใช้พลังแห่งความมุ่งมั่น จากการรวมเป็นหนึ่งไม่พราก เพื่อรักษาจิตให้ธรรมดาสามัญในแบบของ บริสุทธิ์เรียบง่ายจึงอ่อนโยนไว้ให้มั่น หากรักษาจิตธรรมดาสามัญก็จะได้ยาอายุวัฒนะแห่งโลกโลกีโดยไม่ต้องดิ้นรนเสาะหา อรุณสวัสดิ์ ชีวิตมีไว้มิใช่ให้ใช้อย่างรีบเร่งร้อนรน แต่จะต้องไปสัมผัสถึงความรู้สึกในขณะที่เดินทาง เมื่อยืนตระหง่านอยู่ท่ามกลางหุบเขาและท้องนภา สงบนิ่งคือกระจกสะท้อนใจของฉัน เมื่อยืนตระหง่านอยู่ท่ามกลางผลได้ผลเสีย เพียงมีหนึ่งจิตแห่งความดีงาม ก็เพียงพอจะสร้างความสุขได้ยาวนาน เมื่อยืนตระหง่านอยู่ท่ามกลางสายน้ำและขุนเขา เรามักจะได้พบกับตัวตนที่แท้จริงของเราเอง โดยอาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว 23 กรกฎาคม 2568